คุณอุ้ยหัดกำลังรับชมนะจ๊ะคุณอุ้ยหัด ก็แวะเวียนเข้ามาบ่อยๆนะจ๊ะคุณอุ้ยหัดเราก็จะพูดคุยโต้ตอบนะจ๊ะนี่ก็เป็นการตบหน้านะคะสวัสดีนะคะคุณนงรักมาเราไม่ได้ไป <laughs> บ้านคุณนงรักมา 2-3 วันดีทักทายจ้าบัวบงกฎนะจ้าคุณน้องใหม่ก็สวัสดีทักทายกับพี่บัวบงกฎนะจ๊ะ พี่บัวไม่ทานแล้วจ้าเดี๋ยวไปนะคะแต่ก็มีธุระจ้ะมันก็ไปตามไม่รู้ ชีวิต <laughs> บางวันเราก็มานั่งไลฟ์ตบเพื่อ ขยายกล้ามเนื้อให้มัน ได้บริหารนะจ๊ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆคุณอุ้ยหัดนะคะ ตบหน้าไปด้วยทำงานไปด้วยนะจ๊ะวันนี้ นะจ๊ะบ้านก็ไม่ค่อยได้เปิดนะจ๊ะ ไม่ค่อยได้ทำหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ พยายามจะทำสม่ำเสมอมโนก็ว่าสวัสดีนะคะพี่บัวบงกฎเป็นยังไงบ้างคะคุณพุทธ อนุมัติผ่านหรือยังเอ่ย พี่วงเดือนนะจ๊ะมาส่งพลังบวกนะคะขอบคุณมากนะคะเป็นพลังบวกที่ยิ่งใหญ่และมหาศาลเลยนะคะ เราไม่ได้เปิดบ้านอีกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็ มีธุระต้องไปนะ อะไรคะน้องสมคิดก็เมื่อยปกตินี่แหละจ้ะเมื่อคืนเราก็นอนคอเคล็ดคอแข้งไปนะจ๊ะก็อยาก รู้สึกว่ามัน สวัสดีค่ะยายดำ เฮ้ยสมคิดก็ไม่ได้เขียนหัวข้ออะไรเลยนะคะวันนี้ก็จะไลฟ์สดไป สัก1 ชั่วโมงเย็นก็ไม่ได้เปิดบ้านนะจ๊ะตอนทุ่มครึ่งสมคิดก็ไม่ได้เปิดบ้าน ก็ติดธุระอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เดี๋ยวนี้ก็มีธุระมากขึ้นกดโปรไฟล์เข้ามาสวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีนะคะเมื่อวาน สมคิดไม่ได้ไปบ้าน คุณเบนแล้วก็ไม่ได้เปิดบ้านเจ้าของด้วย ไม่อยากจะพูดเลยนะคะเพื่อนๆไม่รู้จะไปถึงฝันกับเขาหรือเปล่า ก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆวันพุธตอนนี้เราก็ทำงานมาได้ครึ่งทางแล้วนะจ๊ะ เราก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเสาร์อาทิตย์ จะถึงจะได้เลยจ้ะ ทำกันแบบหืดขึ้นคอเลยนะคะพี่ อยู่เมืองนอกก็ไม่ใช่ว่าจะสบายจ้ะพี่ๆเอ้ยก็เหมือนกับที่บัวอ๋อมีสองชื่อนะจ๊ะ แก้วม่วงกำลังรับชมขอบคุณมากนะคะ มาจะ สิ้นสุดนะจ๊ะอินเทอร์เน็ตไม่ดีเมื่อกี้สะดุดจ้ะใช่จ้ะอินเทอร์เน็ตไม่ดีเพราะว่าเมื่อกี้นี้ไฟมันดับนะจ๊ะ ไฟมันดับไม่รู้เกิดอะไร ไม่มีอะไรนะจ๊ะ บานมาแล้วนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณพุทธแสนมโนกำลังรับชมสวัสดี อะไรเป็นความสุขแล้วเราก็ทำไป วันนี้เราก็ อาบน้ำเรียบร้อยเราก็ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ โมงนะจ๊ะ แล้วก็ตบหน้าสวัสดีค่ะคุณอุ้ยหัดนะกำลังรับชมนะจ๊ะคุณอุ้ยหัด ก็แวะเวียนเข้ามาบ่อยๆนะจ๊ะคุณอุ้ยหัด สวัสดีค่ะเมฆคลา สวัสดีทั้งสองดวงตาที่ยังเปิดค่าการมองเห็นให้สมคิดนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ มีส่วนร่วมมีปฏิสัมพันธ์พูดคุยกันนะคะทักทายกัน เกี่ยวก้อยกันนะคะคนที่ยังสะสมนาทีอยู่ก็เกี่ยวก้อยสะสมกันมีแนะนำค่ะพี่บัวพลัง <laughs> กำลังของเรานี่แหละจ้ะ <laughs> ต้องใช้แรงใช้พลังของเรานี่เพื่อนๆทุกท่านเลยเด้อค่ะมื้อนี้ที่เข้ามาให้กำลังใจสมคิดนะ ก็นึกว่าเปิดบ้านมาจะไม่มีใครค่ะขอโทษนะคะพรุ่งนี้ เมื่อวานเราติดธุระอีกแล้วธุระเยอะนะคะช่วงนี้ <laughs> สวัสดีค่ะคุณพุทธนะคะพี่บัวบงกฎก็สวัสดีท่านเลยนะคะที่ไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะเราก็ พยายามจะอ่านชื่อให้หมดทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลัง เที่ยวชมสวนดอกไม้ อากาศโล่งเย็นสบาย หายใจโล่ง สมคิดอ้าว คุณสามาก็ยังอยู่นะจ๊ะขอบคุณมากนะคะคุณสามาไม่เป็นไรจ้า ก็ทำงานกันได้ตามสบายนะจ๊ะ เชิญเพื่อนๆทานกาแฟนะจ๊ะแต่ว่าสมคิดไม่ค่อยได้ทานกาแฟพูดลืมไปสมคิดจะทานข้าวบานมาแล้วนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณพุทธแสนมโนกำลังรับชมสวัสดีญี่ปุ่น6 เดือนพี่บัวชอบมากๆเลยใช่เบื่อญี่ปุ่นก็อาจจะอากาศดีแล้วก็ภูมิประเทศก็จะ มาก็ขอตัวขอให้เดินทางกลับโคราชด้วยความปลอดภัยนะจ้าคุณสามาขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะคุณยายบ้านสวนก็ยังไม่ได้ ทำกับข้าวนะคะสมคิดไม่รู้จะทำอะไรก็กินแกงอุ่นเช่นเคยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับดาวนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆคุณอุ้ยหัดนะคะ ตบหน้าไปด้วยทำงานไปด้วยนะจ๊ะวันนี้ ฟาร์มนะจ๊ะ พื้นที่กว้างๆข้างนอกเดี๋ยวสมคิดจะไปถ่าย ภาพยนตร์สั้นให้ชมนะจ๊ะมันเป็นที่ทำการเกษตร คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเอ่ยส่วนพี่เนี่ย คิดถึงแล้วมันก็ยังมีโน่นมีนี่ให้เราต้องไปได้ทำเป็นธุระกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ก็ขอบคุณเด้อค่ะ เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ อะไรสมคิดก็ได้อ่านชื่อให้ AI ได้รับทราบแล้วนะคะ อ่านชื่อท่านให้ AI รับทราบแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอย่ามาพูดคุยคำค่ะมาเพิ่มพลังบวกให้ขอบคุณมากนะคะคุณสามาจันคำ วันนี้สมคิดก็เปิดบ้านช้าแล้วจะอาจเพื่อนๆก็อาจสมคิดออกไปข้างนอกเมื่อกี้นะคุณพุทธแสนมโนสวัสดีครับ คุณสมนึกครับผมสวัสดีค่ะ คุณพุทธแสน นั่งบริหารไป ร้องเพลงไปนะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้เราก็เปิดบ้านถ้าเราไม่ได้ไปช่วงนั้นเดี๋ยวมีช่วงหนึ่งเขาก็จะดันมาให้เรา ได้เห็นจนได้เราก็ได้ไปแต่จริงแล้วสมคิดก็ไม่รู้ว่าพี่เปิดบ้านช่วงไหนนะบานมาแล้วนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณพุทธแสนมโนกำลังรับชมสวัสดี บริหารไปนะจ๊ะถ้าเพื่อนๆไม่คุยเราก็จะบริหารทำงาน มีส่วนร่วมมีปฏิสัมพันธ์พูดคุยกันนะคะทักทายกัน เกี่ยวก้อยกันนะคะคนที่ยังสะสมนาทีอยู่ก็เกี่ยวก้อยสะสมกัน ยังไม่มีอะไร ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆมีอะไรได้มาง่ายๆบ้างคะน้องสมคิดพี่เราก็เห็นชื่อของท่าน เราก็อ่านให้ AI ได้รับทราบแล้วนะจ้าคุณอุ้ยหัดกำลังรับชมนะคะคุณ AI เหงื่อไม่ตกยางไม่ออกไม่ได้นะคะเงิน <laughs> ไม่มีอะไรได้ ให้ถึงไวๆนะคะหรือว่าผ่านแล้วค่ะคุณสามา <laughs> เราก็ไม่ได้เข้าไปบ้านท่านอีกนะคะก็เพิ่งอีกเช่นเคย <laughs> นั่งก็พูดไม่เก่งนะคะสมคิดก็ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาคุยให้ผมฟังก็อาศัยร้องเพลงพี่ อีกแล้วจะไออีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณยายบ้านสวนเพื่อนๆทุกท่านเลยเด้อค่ะมื้อนี้ที่เข้ามาให้กำลังใจสมคิดนะ ก็นึกว่าเปิดบ้านมาจะไม่มีใครเป็นการให้ประโยชน์แก่สาธารณะเช่นกันนะจ๊ะคือให้ความสุขให้ความบันเทิงกับเพื่อนๆนะจ๊ะเราก็ร้องเพลงไปนะจ๊ะเช้า ไม่อยากจะเปิดดูเลยนะคะเนี่ยค่าโทรศัพท์มาแล้ว อันนี้รัฐ แม่อ้อยบ้านนานะจ๊ะกฐินคุณอุ้ยหัด กำลังรับชมนะคะ <laughs> สมคิดก็บอกว่าสวัสดี